How about happy? How about sad? Cry? How about angry? Mad? <laughs> How about love? Oh, love แปลว่ากอดแล้ว ลูก
I love you, Mommy.
Mommy love you so much. เปิดคลิปมาเอาใจ FC ที่เอ็นดูลิงน้อยของเราหรือว่าน้องทำบุญนั่นเองนะคะ คลิปนี้ค่ะน้องทำบุญพาไปยิ้มพาไปหัวเราะกับน้องเต็มๆเลยค่ะ แล้วก็อาหารวันนี้ของบ้านเรานะคะ จัดเต็มนิดนึงค่ะ อาหารไทยที่แสนจะอร่อยทานได้ทุกวันไม่มีเบื่อเลยนะคะ มัวแต่รีบไปหน่อยค่ะ ก็เลยเกิดอุบัติเหตุค่ะ แต่ไม่พูดถึงบาดแผลกันดีกว่าเนาะ เพราะเดี๋ยวจะทำให้อาหารดูไม่น่าทาน ได้กะเพราหลังบ้านมาค่ะ เลยได้ผัดกะเพรากุ้ง อันนี้ใส่รสจัดนิดนึง <laughs> แล้วก็กะเพราเนื้อให้เด็กๆค่ะ ใส่พริกแค่เม็ดเดียวค่ะ มีทั้งไข่ต้มนะคะ แล้วก็มีทั้งไข่ 5 ดาวเลยค่ะท่านผู้ชม 5 ดาวเลย เน้นโปรตีนกันเต็มๆเลยค่ะ แม่ผึ้งเป็นคนชอบทำอาหารค่ะ บวกกับการที่เรามีลูกเยอะก็คือข้อดีเลยนะคะ เพราะว่าเรามีคนช่วยทานค่ะ ทำออกมาแล้วมีคนทานก็ชื่นใจคนทำเนาะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปชมในคลิปนะคะ เดี๋ยวพอทานเสร็จแล้วจะได้ไปเล่าต่อว่า ที่ต่อจากคลิปที่แล้วค้างคาเอาไว้ เดี๋ยวไปชมค่ะ
This one.
Oh yeah, that's two drops. All right.
I got the water bag.
Yeah, got a little bit. อร่อยไหมอร่อยไหมครับ There's some egg too.
Yeah.
Right here. อึ๊บโอ้ เก่งจังเลยผัดกระเพรา
Cow.
ผัดกระเพรา
What? One cow.
มันยากอะลูก <laughs> มันยากอะมันยาวเหรอลูกอะ
Can we go water your plants?
มันมีติดเยอะเลยเดี๋ยวออกไปรดน้ำต้นไม้ค่ะ <laughs> ลิงน้อยเนี่ยเขาจะติดคุณแม่มากนะคะ วันวันหนึ่งก็นัวเนียนัวเนียอยู่ตรงนี้ <laughs> ห่างแทบไม่ได้เลยค่ะ ถ้าเกิดเมื่อไหร่พี่เนธั่นไปโรงเรียนนะคะ เขาก็จะต้องไม่มีเพื่อนเล่นไง ก็มีแค่คุณแม่นี่แหละ แล้วเขาก็มีถามถึงพ่อเขาบ้างนะคะ ก็อันนี้เข้าใจเขาค่ะ ก็คือเด็กผู้ชายเขาก็อยากจะเล่นกับอารมณ์ผู้ชายผู้ชายด้วยกันน่ะเนาะ แล้วพ่อเขาก็เคยเป็นฮีโร่ของเขาไง แม่ก็เข้าใจค่ะ ก็พยายามจะให้เวลาเขา พยายามจะออกข้างนอก จัดเวลาพาเขาไปเล่นข้างนอก ไปรดน้ำต้นไม้หลังบ้านเขาก็มีความสุขนะคะ เขาก็ชอบแล้ว เนี่ยเมื่อกี้ก็เลยถามว่าอยากออกไปรดน้ำต้นไม้ค่ะ แต่เมื่อวานรดกันไปแล้วไงคะ เดี๋ยวค่อยไปรดอีกทีวันพรุ่งนี้ค่ะ เพื่อไม่ให้ผู้ชมต้องคอยนานนะคะ งั้นแม่ผึ้งไปเล่าต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะคะ ที่ค้างเอาไว้เนาะ มีท่านผู้ชมแซวมาด้วยแหมแหมแหมแม่ผึ้งเล่าไม่จบค้างกำลังแบบเข้มข้นเลย <laughs> ได้ค่ะ เดี๋ยวไปเล่าต่อแล้วก็ฟังเสียงแม่ผึ้งไปพร้อมกับภาพ background เป็น น้องทำบุญของเราไปนะคะ แล้วถ้ามีบางช่วงที่น้องทำบุญพูดอะไรน่ารักน่ารักแม่ก็จะเอามาตัดสลับกันไปเนาะก็คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่เขาออกจากบำบัดจิตมาได้สักประมาณสัปดาห์หนึ่งอะนะคะ ก็คือดูเหมือนกับว่าเขาสำนึกผิดเขาดูเหมือนเป็นคนดีแม่ผึ้งก็เลยสงสารก็เห็นใจนิดนึงอะค่ะ แล้วช่วงนั้นนะแม่ผึ้งก็เหนื่อยมาก เหนื่อยตรงที่ว่าโอ้โหแบบไม่ค่อยได้นอนเนาะนอน 2-3 ชั่วโมง แม่ก็เลยถามเขาว่า เสาร์อาทิตย์เนี้ยไปไหนหรือเปล่า เขาบอกเขาไม่ได้ไปไหน เพราะว่าโดยปกติเนี่ยเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาจะ ต้องขึ้นเครื่องบินไปอะนะคะ ไปอีกรัฐหนึ่งคือรัฐที่ผู้หญิงเขาอยู่ คือผู้หญิงยังไม่ได้ย้ายมาอยู่ที่แคลิฟอร์เนียด้วยกันนะคะ เขายังติดงานเขาอยู่เขายังย้ายลงมาไม่ได้ค่ะ ด้วยอารมณ์ความเห็นอกเห็นใจเนาะ คนเป็นพ่อคนเป็นแม่ก็เข้าใจว่าเขาคิดถึงลูกอยากใช้เวลากับลูก แล้วบวกกับพี่แม่ผึ้งก็เหนื่อยมาก ก็เลยถามเขาว่าอยากมานอนกับลูกไหม แล้วตัวแม่ผึ้งเองก็มีโอกาสที่จะได้นอนยาวบ้างค่ะ ก็ได้นอนอย่างน้อยๆ 5-6 ชั่วโมงก็ยังดี ก็เลยเขาโอเคค่ะ เขามานอนกับลูก ผึ้งก็เลยนอนโซฟาข้างนอกค่ะ ในห้องนั่งเล่นนะคะ แล้วก็เขาขออาบน้ำ แม่ผึ้งก็โอเคก็อาบไป แล้วก็ผู้หญิงคนนั้นโทรมาพอดี ซึ่งตอนแรกก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์เป็นเสียงผู้หญิงโทรเข้ามาใช่ไหมคะ แล้วเขาใส่หูฟัง พอเขาใส่หูฟังปุ๊บ เราก็จะไม่ได้ยินเสียงผู้หญิงแล้วไง ได้ยินแต่เสียงตัวเขา ซึ่งเขาก็คุยกันนานนะคะ แต่เขาเปิดฝักบัว คือเขานะเข้าใจว่าพอเปิดฝักบัวแล้วเพิ่งจะไม่ได้ยินเสียง เขาเข้าใจว่าเสียงฝักบัวมันจะกลบไง เสียงน้ำไหลจะกลบเสียง ซึ่งเขาน่ะจะไม่ได้ยินเสียงคนข้างนอก เพราะว่าเสียงน้ำฝักบัวน่ะมันอยู่ใกล้หูเขาใช่ไหม เขาไม่รู้เขาคิดได้ยังไงว่าคนข้างนอกจะไม่ได้ยินเวลาเขาพูด เป็นวิศวะอะไรเนี่ย แซวค่ะ แซวเล่นหยอกๆ ใช่ค่ะ แม่ผึ้งก็เลยได้ยินทุกอย่างที่เขาคุยกันนะคะ เกือบครึ่งชั่วโมง ไม่ได้อยากแอบฟังหรอกนะ แต่คือบ้านมันหลังเล็กอะค่ะ มันก็อยู่ห้องน้ำมันก็อยู่ติดกับห้องนั่งเล่นน่ะ เกือบจะแบบอารมณ์ว่าเฮ้ยอยู่ไปคุยกันที่อื่นได้ไหม ไปคุยข้างนอกไหม อยากจะเคาะประตูบอกเหมือนกันนะ แต่ก็ช่างเขาเถอะปล่อยเขาอะไรเงี้ย แม่ผึ้งก็อ่านหนังสือไปบ้าง แล้วก็เกือบเคลิ้มหลับไปแล้วอะค่ะ เขาก็คุยอะไรกันตามภาษานะคะ แต่เท่าที่เพิ่งฟังน้ำเสียงแล้วเนี่ย เพิ่งสามารถสัมผัสได้รับรู้ได้ว่าทางนี้ไม่มีความสุขเลยค่ะ ก็คุยไปอย่างนั้นเองอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็มีเรื่องแบบเรื่องบนเตียงด้วยนะ แบบอาจจะทางนั้นถามมาไหมประมาณว่าคิดถึงไหมอะไรอย่างเงี้ย ทางนี้ก็ตอบไปว่าโหก็ไม่มีอะไรกันมาตั้ง 5-6 วันแล้วอะไรประมาณว่า เพราะว่าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเขาก็เพิ่งไปหากันมาค่ะ ค่าเครื่องบินไปเกือบทุกอาทิตย์นี่ก็เปลืองอยู่เหมือนกันเนาะ เอาช่างเขาค่ะ นั่นแหละ สรุปแม่ก็เลยรู้ไง แม่ก็ทราบแล้วแหละว่าเขาน่ะ จะต้องไม่อยู่เสาร์อาทิตย์นี้ แม่ก็ลองใจด้วยวิธีการว่าเสาร์อาทิตย์นี้แม่อยากอ่านหนังสือสอบ Citizen ถามเขาว่าเขาอยากใช้เวลาอยู่กับลูกไหม ปรากฏว่า โอ๊ยเดี๋ยวขอคั่นตรงนี้ไว้นิดนึงนะคะ พอดีลิงน้อยพูดจาน่ารักค่ะ ไปฟังลิงน้อยแป๊บนะคะ
I love you, mommy.
Mommy love you too. บอกรักมามีทั้งวันชื่นใจจังเลย อ่ะกินข้าวก่อนลูกกินข้าวก่อนครับ
Can I do mommy time?
Mommy time อ๋อ ถ้า mommy time ที่นี่คือการเกาหลังให้แม่ค่ะ บางทีก็เล่นผมแบบ
Mommy!
หาผมคันอะไรเงี้ยให้นินามาหวีผมหาผมคันจะประมาณสัก
I like it!
10 นาที 15 นาทีเรียกว่า mommy time ค่ะ แล้วทีนี้เวลาบางครั้งก็จะ What time can you help เขาก็จะมาเกาหลังให้ บอกว่า do mommy time for mommy to be happy, right? Yeah, you do mommy time for what?
Be happy.
Thank you. ขอบคุณครับ Mommy want you to be happy too. <laughs> Make a happy face. Sad. Angry. How about happy? Sad. Angry. Cry. <laughs> พอหอมปากหอมคอท่านผู้ชมเขาก็มีลูกเล่นของเขาอยู่เรื่อยนะคะ ให้แม่ได้ยิ้มได้หัวเราะทั้งวันค่ะ อ่ะ งั้นไปต่อค่ะ แม่เพิ่งคิดว่าท่านผู้ชมต้องเดาออกแน่เลยว่าเขาจะตอบว่าอะไร เวลาที่แม่เพิ่งถามย้ำว่าอยากจะใช้เวลาอยู่กับลูกเสาร์อาทิตย์นี้ไหม งั้นไปฟังค่ะ เขาโกหกค่ะ เขาบอกว่าเขาติดงาน เขามีงานรับงานไปแล้ว เขาต้องไปทำงาน เขาก็เลยไม่สามารถที่จะอยู่กับลูกได้ เพิ่งถามซ้ำเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า งานเนี่ยสำคัญมากไหม อยากเลื่อนได้ไหม หรือว่าหาคนมาทำแทนได้ไหม เพราะว่าเราเอาตรงๆนะ เราก็อยากให้สอบ Citizen ครั้งนี้ผ่านไปได้ด้วยดี เราก็รอมาตั้งหลายปีแล้วเนาะ เราอยากมีเวลาอ่านหนังสือบ้าง อยากหาที่เงียบๆนั่งอ่านหนังสือสัก 4-5 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเขาก็บอกว่าไม่ได้ แล้วคือเพิ่งถามเขาว่าไม่อยากใช้เวลากับลูกหรอ เขาบอกว่าเขารับงานไปแล้ว เขาเลื่อนไม่ได้ เขาหาคนมาแทนไม่ได้ สรุปว่าเขาเลือกที่จะไม่อยู่กับลูกค่ะ เลือกที่จะ ไม่ผิดคำพูดกับทางนั้น เพื่อที่จะไปหาทางนั้นค่ะ แม่ผึ้งก็ยิ่งรู้สึกว่า ผู้ชายคนนี้ แย่เนาะ แล้วทีนี้เนี่ยเขาเนี่ยไปเอา cooler ค่ะ จากข้างบนในห้องจอดในโรงจอดรถเราจะมีห้องเก็บของอยู่ด้านบนนะคะ ไว้ใต้หลังคา เขาเอา cooler ลงมาเตรียมไว้ ซึ่งแม่ผึ้งก็รู้ว่าเขามีปาร์ตี้กันไง ที่เขาคุยในโทรศัพท์แม่ได้ยินน่ะ เขาจะมีไปริมทะเลกันอะไรเงี้ย แม่ก็เลยแกล้งเอาโน้ตอะ แม่เขียนโน้ตแล้วไปแปะไว้ด้านในเลยนะคะ ก็คือว่าไปถึงทะเลพอจะเปิดใช้เอาน้ำแข็งใส่อะไรเงี้ยถึงจะเห็นนะคะ ข้อความก็จะประมาณว่าก็ขอให้มีความสุขเพลิดเพลินใน วันหยุดสุดสัปดาห์ที่งานปาร์ตี้นี้นะอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งเขาก็คงเห็นโน้ตเขาก็จะต้องตกใจไงว่าอ้าวแล้วแม่รู้ได้ยังไงใช่ปะ แม่ก็สนุกไปด้วยเลยค่ะ ใช่ค่ะ แล้วหลังจากนั้นพอเขาเห็นโน้ตเขาก็เท็กซ์มาถามว่าเออรู้ได้ยังไง แม่ก็เลยบอกไปว่าได้ยินทุกอย่างที่คุณคุยกัน ก็เลยรู้ว่าคุณโกหก เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากเนี้ยเราไม่อนุญาตให้เข้าบ้าน เพราะถือว่าคุณไม่บริสุทธิ์ใจ และคำพูดที่คุณคุยกันในบ้านเนี่ยมันไม่สมควรที่ลูกเราจะได้ยิน ลูกเราเป็นสาวแล้ว ลูกเราโตแล้วคำพูดที่คุณใช้คุยกับผู้หญิงคนนั้นมันไม่เหมาะสมเด็ดขาด เขาก็ขอโทษใหญ่เลยนะ เขาบอกเขาไม่นึกว่าเราจะได้ยินไม่ได้ตั้งใจนะอะไรอย่างเงี้ย แม่ผึ้งก็เท็กซ์ตอบกลับไปนะคะว่าแม่ผึ้งไม่ได้อยากรู้ค่ะว่า ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจไม่สนใจ แต่บอกเขาแค่ว่า 2-3 สัปดาห์จากนี้ไปคือช่วงการกักตัวของเขาไม่อนุญาตให้เจอเด็กเพื่อความปลอดภัยเรื่องของโควิดค่ะ
Okay, sit there. Mommy gonna see if Pansuk gonna wake up and drink milk. Can you take milk one milk for Pansuk?
One.
Yeah. Take one milk for Pansuk, please. All right, take it out.
This one, cold one.
Yeah.
ใช้งานได้นะคะ ใช้หยิบนม ใช้หยิบผ้าอ้อม ใช้ทิ้งไดเปอร์ให้น้องเขาช่วยได้ค่ะ
So come on.
<laughs> We love you ลูก
I love you too.
Be a good boy, okay? We love you so much, you know. Can you do it again? ขอบคุณครับแม่ again.
Come on.
อ๋อ
Come on.
<laughs> Love you ลูก
I love you too.
ผัดกะเพราตอนเย็นที่เหลือไว้ก็เอาแช่แข็งนะคะ พอเช้ามาก็เอามาอุ่นค่ะ แล้วก็ทำเป็นมื้อกลางวันให้พี่นินาพี่เนธั่นไปทานที่โรงเรียนนะคะ บางวันเขาก็ทานอาหารโรงเรียนได้ค่ะ แต่ว่าบางวันเขาก็อยากทานอาหารคุณแม่ คุณแม่ก็ตามใจเนาะ ก็อยากให้ลูกได้ทานอาหารที่ลูกอยากทานนะคะ จริงๆเขาก็ไม่ได้มีปัญหากับอาหารที่โรงเรียนนะ ท่านผู้ชมเป็นห่วงมากลัวว่าแบบน้องจะมีปัญหากับการเข้าสังคมอะไรอย่างเงี้ย เขาทานได้ค่ะ แต่เขาก็จะ enjoy ในการทานอาหารคุณแม่ไปด้วย ชอบเอาไปอวดเพื่อนเรื่องของเรื่องอะแบบอยากให้เพื่อนเห็นว่าอาหารไทยเราอร่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> งั้นเดี๋ยวไปฟังน้องปันสุขบ่นกันหน่อยนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวนี้เริ่มบ่นเก่งค่ะ แล้วเดี๋ยวเราลากันไปด้วยเสียงใสๆของน้องปันสุข แล้วก็คลิปหน้ามาเล่าต่อว่าแม่เพิ่งรู้อะไรมาเป็นหลักฐานเพิ่มเติมจากคนใกล้ตัวเขาเลยค่ะ แต่แม่ผึ้งจะต้องหาวิธีพูดยังไงให้ไม่สามารถไปสืบได้ไม่ให้เขามีปัญหากันทีหลัง เอาไว้เป็นคลิปหน้านะคะ ก่อนจะไปเดี๋ยวท่านผู้ชมไปแวะหาน้องปันสุขกันก่อนนะคะ
บ่น เสร็จแล้วใช่ไหมคะพี่นินา เป็นไงลูกให้แม่ช่วยไหมลูก อ๋อน้องปันสุขบอกเดี๋ยวน้องปันสุขช่วยเองลูกอ่ะไปทำผมให้พี่นินาหน่อยลูก Yeah hair style ทำปากเอง
เหมือนคนเคี้ยวหมากเลยนะหรือเคี้ยวหมากอยู่เหรอลูก ต้องรัดเอาไว้แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวนี้ดิ้นแรงค่ะ โอเคแม่เข้าน้ำแป๊บหนึ่งนะ นอนเล่นก่อนนะคะ นี่แม่ป้อนนมให้เนาะ <laughs> โอ้ยสงสารจัง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะคะ บ่นบ่น <laughs> ขอบพระคุณมาก ๆ ที่ติดตามรับชมทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ